แอนนาเบล ตุ๊กตาปีศาจ ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช 1970 ดอนน่าเป็นนักศึกษาพยาบาล เธอใช้ชีวิตเป็นปกติสุขเหมือนคนทั่วไป เธอพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆกับเพื่อนสนิทชื่อแองจี้ ในวันเกิดครบรอบ 28 ปีของเธอ คุณแม่ได้มอบของขวัญชิ้นพิเศษให้ นั่นคือตุ๊กตาแรกเกดี้แอน ที่ซื้อมาจากร้านขายของเก่า มันเป็นตุ๊กตาผ้า ผมทำจากไหมพรมสีแดงสด ดวงตาทำจากกระดุมพลาสติกสีดำ ใบหน้ายิ้มแย้ม ดอนน่าหลงรักในความน่ารักแบบคลาสสิกของมันทันที และนำไปวางประดับไว้บนเตียงนอน ในช่วงแรก แอนนาเบลก็เป็นเพียงของตกแต่งที่ไร้พิษสง เป็นเพียงตุ๊กตาตัวหนึ่งในห้องของหญิงสาวสองคน หลังจากแอนนาเบลเข้ามาอยู่ในห้องได้เพียงไม่กี่สัปดาห์ ความผิดปกติก็ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาในชีวิตของพวกเธอ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ดอนน่าจำได้แม่นว่าจัดให้มันนั่งเหยียดขาอยู่บนเตียง แต่เมื่อเธอกลับมาอพาร์ตเมนต์ในตอนเย็น ท่านั่งของมันกลับเปลี่ยนเป็นไขว่ห้างอย่างสบายอารมณ์ ในตอนแรก พวกเธอพยายามปัดเป่าความคิดฟุ้งซ่าน หรือเราแค่จำผิดไปเอง แต่แล้วความผิดปกติก็ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อแอนนาเบลเริ่มย้ายที่ด้วยตัวเอง จากที่เคยอยู่บนเตียงในห้องนอน มันกลับถูกพบไปนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น ทั้งที่ประตูห้องปิดสนิท และไม่มีใครอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตลอดทั้งวัน ครั้งที่น่ากลัวที่สุดคือ พวกเธอกลับมา พบว่ามันไปปรากฏตัวอยู่ในห้องอาหาร ซึ่งเป็นห้องที่พวกเธอไม่เคยนำมันเข้าไปเลยแม้แต่ครั้งเดียว ความหวาดระแวง แปรเปลี่ยนเป็นความหวาดผวา เมื่อพวกเธอเริ่มพบเศษกระดาษหนัง กระดาษที่พวกเธอมั่นใจว่าไม่เคยมีในห้องพัก ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า บนนั้นมีข้อความที่เขียนด้วยลายมือโยเยคล้ายลายมือเด็ก Help us บางครั้งข้อความก็เจาะจงไปที่เพื่อนชายคนสนิทของพวกเธอ Help Lou เมื่อเหตุการณ์เหนือธรรมชาติรุนแรงเกินกว่าจะรับมือไหว ดอนน่าและแองจี้จึงตัดสินใจ เชิญร่างทรงมาที่อพาร์ตเมนต์ ร่างทรงได้บอกเล่าเรื่องราวอันน่าเศร้าว่า มีวิญญาณของเด็กหญิงวัย7 ขวบ ชื่อแอนนาเบล ฮิกสกิน สิงสถิตอยู่ในตุ๊กตา เธอเสียชีวิตอย่างน่าสลดในบริเวณนี้ ที่เคยเป็นทุ่งหญ้าก่อนจะมีการสร้างอพาร์ตเมนต์ขึ้น วิญญาณของแอนนาเบลบอกว่ารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่อได้อยู่กับพวกเธอ และอยากจะขออาศัยในตุ๊กตาตัวนี้ต่อไป ด้วยความสงสาร ดอนน่าจึงอนุญาตให้วิญญาณของแอนนาเบลอยู่ในตุ๊กตาต่อไป การตัดสินใจครั้งนั้น คือการเปิดประตูต้อนรับความชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตอย่างเต็มรูปแบบ ลู เพื่อนสนิทของดอนน่าและแองจี้ คือคนเดียวที่ไม่เคยไว้ใจตุ๊กตาตัวนี้ เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ชั่วร้าย และน่าขยะแขยงจากมัน และเตือนเพื่อนทั้งสองเสมอว่าให้กำจัดมันทิ้งไป การกระทำนี้ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายหลักของสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในตุ๊กตา คืนหนึ่ง ลูฝันร้ายจนขยับตัวไม่ได้ เขานอนแข็งทื่ออยู่บนเตียง มองเห็นตุ๊กตาแอนนาเบล ค่อยๆคลานขึ้นมาจากปลายเตียง ตรงมาที่หน้าอก ก่อนที่มือผ้าทั้งสองข้างของมัน จะบีบคอเขาอย่างแรงจนแทบขาดใจ ลูสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับความมั่นใจว่ามันไม่ใช่แค่ความฝัน เหตุการณ์จุดแตกหักเกิดขึ้นในเวลาต่อมา ขณะที่ลูกำลังนั่งคุยกับแองจี้ในห้องนั่งเล่น พวกเขาก็ได้ยินเสียงดังโครมครามจากห้องนอนของดอนน่า ลูค่อยๆย่องไปเปิดประตูดู ไม่พบร่องรอยการบุกรุกใดๆ นอกจากตุ๊กตาแอนนาเบล ที่ถูกเหวี่ยงไปอยู่อีกมุมของห้อง ทันทีที่ลูหันหลังกลับ ความเย็นเยียบแล่นผ่านสันหลัง เขารู้สึกถึงตัวตนของบางสิ่งที่ยืนอยู่ด้านหลัง ใกล้จนแทบสัมผัสได้ ก่อนที่เขาจะได้ทันตั้งตัว ความเจ็บปวดแสบร้อน ราวกับถูกเหล็กลนไฟ ก็กรีดลึกลงบนหน้าอกของเขา เมื่อเปิดเสื้อขึ้นดู ทั้งเขาและแองจี้ก็ต้องตกตะลึงกับภาพตรงหน้า รอยข่วนลึก3รอย มองเห็นได้ชัดเจนราวกับรอยเล็บของปีศาจปรากฏอยู่บนหน้าอกของลู แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่า คือรอยแผลสดใหม่นั้นกลับค่อยๆจางและหายไปเองจนหมดสิ้นภายในเวลาเพียง2วัน นี่คือฟางเส้นสุดท้าย พวกเขารู้แล้วว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่วิญญาณเด็กน้อยผู้น่าสงสาร ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ดอนน่าได้ติดต่อบาทหลวง จนไปถึงเอ็ดและลอเรนวอร์เรน คู่สามีภรรยานักสืบสวน เรื่องเหนือธรรมชาติที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้น ทันทีที่มาถึง ลอเรนผู้มีญาณทิพย์ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานอันมุ่งร้าย ที่แผ่ออกมาจากตุ๊กตาทันที ขณะที่เอ็ดนักปีศาจวิทยาเริ่มทำการสืบสวนไม่นานนัก เขาก็ให้ข้อสรุปที่น่าขนหัวลุก วิญญาณมนุษย์ไม่มีพลังเพียงพอที่จะสิงสู่สิ่งของหรือทำร้ายคนได้ เรื่องราวของแอนนาเบล ฮิกสกินเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ มันคือกลลวงของจิตวิญญาณปีศาจที่ไม่ใช่มนุษย์ ที่แสร้งทำเป็นวิญญาณเด็กเพื่อหลอกล่อให้ได้รับความเห็นใจ และการอนุญาตให้อยู่ต่อ เป้าหมายที่แท้จริงของมันไม่ใช่การสิงตุ๊กตา แต่ใช้ตุ๊กตาเป็นเพียงสะพาน เพื่อบั่นทอนจิตใจของผู้อยู่อาศัย และเป้าหมายสูงสุดคือการเข้าสิงสู่ร่างของมนุษย์ ซึ่งก็คือดอนน่า เอ็ดวอร์เรน ได้ทำพิธีขับไล่พลังงานชั่วร้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ แต่เขารู้ดีว่าทางเดียวที่จะหยุดมันได้ คือต้องนำตุ๊กตาไปควบคุมไว้ การเดินทางนำแอนนาเบลกลับไม่ใช่เรื่องง่าย เอ็ดเล่าว่าระหว่างทาง รถของเขาเกิดปัญหาตลอดเวลา เครื่องยนต์สำลักดับกลางคัน ระบบเบรกไม่ตอบสนอง พวงมาลัยดื้อดึงในทางโค้งอันตราย จนในที่สุด เอ็ดต้องจอดรถและพรมน้ำมนต์ไปที่ตุ๊กตา ทันใดนั้น อาการผิดปกติของรถก็หยุดลง เมื่อกลับถึงบ้าน เอ็ดได้สร้างตู้กระจกขึ้นเป็นพิเศษ และนำแอนนาเบลไปจองจำไว้ในพิพิธภัณฑ์ของเขา มีการเชิญบาทหลวงมาทำพิธีสวดภาวนา เพื่อสะกดพลังชั่วร้ายของมันไว้เป็นประจำ แต่ตำนานความเฮี้ยนยังไม่จบสิ้น มีเรื่องเล่าว่าเคยมีวัยรุ่นชายคนหนึ่ง มาท้าทายเย้ยหยันมันที่หน้าตู้ ลอเรนได้เตือนและเชิญเขาออกไป แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา วัยรุ่นชายคนนั้นก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกับต้นไม้ ปัจจุบัน ตุ๊กตาแอนนาเบลตัวจริงที่นอนนิ่งอยู่ในตู้กระจกนั้น รอยยิ้มของมันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความสุข แต่คือหน้ากากที่ปิดบังกลลวงของปีศาจ ความหวาดกลัวที่จับต้องได้ และตำนานที่ยังคงถูกเล่าขาน รอยยิ้มที่รอคอย วันที่จะถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง